นี่สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้ตาลนะจะมารีวิวนะคะ cleansing water ของยี่ห้อนี่เลยแช่แด Collection Makeup Remover Cleansing Water ตัว Collection เนี่ยเป็นแบรนด์ของสัญชาติอังกฤษนะ ตัวนี้เนี่ยตาลใช้ตั้งแต่เป็นตั้งแต่ Makeup ยัน Remover เลย แล้วเรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยมันดียังไงนะคะ ไปดูกันเลยแช่
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก ผมนี่ชักอยากจะเห็น อยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆอยากจะเห็นหมีแพนด้า อยากจะรู้มันอยู่ยัง
<laughs> มีแพนด้ากันมาเลยทีเดียวนะ ทุ่มทุนสร้างจริงๆคราวนี้เราก็มาดูกันนะคะ การทำความสะอาด การเช็ดล้างเนี่ยมันดียังไงสำหรับ cleansing water ของ collection ตัวนี้ไปดูกันเลยจ้ะ เช็ดไปโลดเลยจ้ะ เช็ดไปเลย เวลาเช็ดดวงตานะคะ เราก็จะกดค้างไว้ประมาณสัก 10-20 วิเนาะ แล้วก็ค่อยเช็ดลากมาทีเดียวนะคะ อย่าไปเช็ดขยี้ขยี้ตานะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เกิดตีนกาขึ้นมาได้นะคะ แก่ก่อนวัยอันควรไม่รู้ด้วยนะ เวลาเช็ดเนี่ย เช็ดให้มันถูกวิธีนะ ถ้าเช็ดหน้าเนี่ยก็คือเช็ดไปตามรูขุมขนนะคะ อย่าเช็ดย้อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวสิ่งอุดตัน สิ่งสกปรกเนี่ยมันจะไปอุดตันรูขุมขน แทนที่ว่าเช็ดแล้วมันจะสะอาดขึ้น มันกลับเช็ดแล้วมันยิ่งไปอุดตัน มันก็ไม่ใช่นะคะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้มาใช้ cotton bud นะคะ เก็บขอบตาเวลาที่เราเขียน inner เนี่ย เก็บไปนะคะ เก็บไปให้หมดเลย อู้แต่ เช็ดเสร็จแล้วเหรอ ไว ไวจริงๆ แค่3แผ่นเองนะตัวเอง หน้าใสแล้ว 3แผ่นกับอีก1 cotton bud เป็นไงล่ะ ของเขาดีจริงๆ
ไงกันบ้างคะ ไปดูมาแล้วใช่ไหมว่ามันเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายแค่ไหน ทีนี้เราก็จะมาดูกันบ้างแล้วว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันพิเศษกว่า cleansing water ตัวอื่นยังไงนะคะ ของ collection เนี่ย ตัวนี้นะเขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็น remover waterproof makeup ก็คือสามารถเช็ดพวกเครื่องสำอางกันน้ำเนี่ยได้ออกอย่างหมดจดเลยนะคะ แล้วก็ที่ปลาบปลื้มมากเลยก็คือตัวนี้สามารถเช็ดดวงตาเนี่ยโดยที่มันไม่แสบตาเลย ตอนที่เช็ดน่ะมันเข้าตาเนี่ยมันคือไม่แสบตาเลยนะ อย่างแต่ก่อนน่ะคือใช้เป็น baby oil เนี่ยมันยังมีการอาการเคืองตามั่งนะ ตามัวๆ แต่อันนี้คือเช็ดไปแล้วไม่แสบตาแน่นอน แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะไม่มีส่วนผสมของ พาราเบน พาราเบนก็คือสารกันเสียชนิดหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมแอลกอฮอล์ แล้วก็ปิโตรเลียม oil ก็คือใครที่หน้าแพ้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ผิวบอบบางเนี่ยสามารถใช้ได้เลย บางคนแพ้น้ำหอมแพ้แอลกอฮอล์คืออันนี้เขาไม่มีส่วนผสมของพวกนั้นอยู่แล้ว ก็คือมั่นใจได้เลยสามารถใช้ได้ แล้วก็เช็ดล้างทำความสะอาดได้สะอาดจริงๆ ก็คือ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอันโอเคเลยอะหน้าเนี่ยความมันอะปกติเป็นคนที่หน้ามันมาก มันก็ช่วย ความหน้ามันเนี่ยมันลดน้อยลงเลยจริงๆนะ ก็คือใช้มาเนี่ย เหมือนมันทั้งเช็ดเมคอัพออกหมด แล้วก็ความมันมันก็เหมือนควบคุมความมันไปด้วยในตัว คือจะบอกว่ามันคุ้มมากอะแล้วก็ปลาบปลื้มปลื้มใจจริงๆ รักเลยตัวนี้ ใช้มาแล้ว อันนี้ขวดที่2แล้ว แล้วเดี๋ยวยังไงก็ต้องซื้อต่อแน่นอน แล้วจะบอกให้ว่าตอนนี้มันมีโปรโมชั่น1แถม1 ซื้อคุ้มมาก ปริมาณ 250 มิลลิลิตร 1แถม1 259 บาท ตอนนั้นเราซื้อในคอนวีถูกมาก ใช้คุ้มมาก 2 เดือนยังไม่หมดเลย อันนี้ขวดที่2แล้ว แล้วก็เนี่ยมันจะมีไซส์เล็ก เราซื้อมาแล้ว สอยมาแล้ว เอาไว้สำหรับเวลาไปเดินทาง ซื้อ1แถม1เหมือนกัน แล้วก็ช่วงเนี้ยเครื่องสำอางอะไรต่างๆ เขาก็ซื้อ1แถม1กันเยอะนะ ไปลองดู ตามวัตสันอะไรอย่างงี้ก็มี เดี๋ยวนี้คือเขาขายกัน หาซื้อง่ายอะค่ะ ไปลองกันดูนะ อยากให้ลองจริงๆ ลองแล้วยังไง ถ้าเกิดว่ารักยังไงตัวนี้มารีวิวกันให้ดูนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย